นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับพวกเผ่าฮีโมซินะนะคะที่วิวัฒนาการมาจากลิงนะคะตอนนี้กำลังแคะหอยกินกันอยู่ค่ะ เป็นเรื่องจริงเลยค่ะที่เขากำลังแคะหอยกินกัน ก็มี ลิงตัวนั้นชื่อพรทิพย์ค่ะที่ตัวใหญ่ๆค่ะที่เขาชื่อพิมพ์แก้วนะคะ ชื่อเล่น
เข้าใจที่นางเอกไหม
อีกตัวหนึ่งชื่อขวัญฤทัยชูเวชค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุกนะคะ ตอนนี้พวกเธอกำลังเก็บหอยกินอยู่ค่ะ ไม่ทราบว่าพวกเธออดอยากมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ
เนี่ยมุกมาเกาะนี้ไม่ได้เหรอ ไม่หยุดเกินเลย แหมว่าอย่างนั้นมันก็ไม่สดดิ
ใส่กระเป๋า
มุกมุกมาตรงนี้
ส่วนอีตัวนี้ก็อยากมากเลยนะคะอยากกินมาก
ใจนะ
อยากกินกับเขามากเลยนะคะ
ไม่ลงไม่เป็น ขาซ้ายกลัวตัวนะ ลงไม่ได้ให้ผัวลงไปสองโคแต่ผัวมันจะเอาให้ดีเปล่า
มาจากไหนคะ
มาจากตัวรู้อะค่ะหมูขอตัวรู้ตัวรู้แค่หอยกินหมดแล้วเลยมากินตัวนี้
รู้สึกอากาศเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้ก็อากาศดีทั่วฝนจะตกแต่วันนี้ฟ้าโลดี
ตอนนี้เขาไม่ทราบว่าเป็นกิ๊กกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่คิดหรอกค่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่อันนี้ผัวแกผัวเขา เมียหลวงมันชื่อฝ้าย
โอ้ยเจ็บขา
คุณนักข่าวมาจากไหนอะคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
คะไหนถ่ายนักข่าวหน้านักข่าวด้วยดิ
ตรงริมชายหาดสุดชายหาดนะคะก็จะมีหนุ่มๆสองคนนะคะ
แล้วกินกันสองคนไม่ได้กินเลย วันหน้าเฝ้ามึงแหละร้องเปล่าๆ
นู่นติดชายเกาะล่ะ
ไม่สวยวันไหนเก็บไว้ทำช่องให้อาจารย์ให้อาจารย์มา
เจ้าปัญหา
ว้า
ข้างล่างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
มาต้อตรงนี้ให้กินหน่อย กูยืนรอกูเหีย
ลิงหมอคะลิงหมอบรรยากาศข้างล่างเป็นยังไงบ้างคะ อีโมเก็บ
เอาที่มันมีฝา
มันเก็บใส่กระเป๋าให้อยู่
ทำไม่เป็นอะแบบกูก็ ก็บ้านมึงทำมันน่ะมึงจะมาต้อหอยเป็นได้ไงอ่ะ
อันนั้นมันทำหอย
มึงไปตามแอร์มาต้อเอ๊ะ ไอแอร์น่าจะเก่งเนาะ พวกแม่บ้าเขานั่งอยู่ตัวดูแต่หนูไปหัวผัวหนูหนูเลยตามมาอ้าวไม่ได้บันทึกใช่ไหม
จะมีเสียง ยังไงต่อคะ เล่าให้ฟังหน่อยดิคะเหตุการณ์
พวกตรงนู้นเขาเขาเลี้ยงลูกอยู่ พอแล้วเหนื่อย บอกให้มาซ้อมตรงนี้ รับเป็นที่ไหนเล่า
อดแดกค่ะ
พอแก้อย่างนี้มันก็ตายแล้วใช่ไหม
อืม
พยูนพยูน เปลี่ยนจากชนเผ่าเป็นพยูนแล้วนะคะต่อไปนี้ พยูนกำลังเลื้อยเข้าไปข้ามฝั่งโอ้ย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  ตูดโบ
<laughs>
โอ้ยตูดตูดตูดโอ้ ตีตูดมันอ้าตีตูดมัน